ไปไหนครับ ไปห้างกันครับ
หมวกของใส่
โอ้หมวก เดี๋ยวเปลี่ยนหมวกกันเลยเหรอ
ขี่รถ อ้อมไปเลย
Thank you very much. <laughs>
แล้วมาเอาอันเม็ดมาใส่กะ
ลืม
ไม่นั่น
ไป
กะฉีดยานี่นะ
โอ้โห
ต้องถามว่ากะฉีดยาต้องถามว่า
อืม
ไอ้ก็มีให้กะบอกว่ามาซื้อผัก
มาเก็บสวย มายังมาเก็บสวย
เออบอกว่าว่านะ อยากเกี่ยวกับที่เขาไปทอนมันนี่นะ
อ่า ยังไง
หืม
ยังไง
ที่เขาแปลงเหมือนทอนมันน่ะที่เขาหันกว่าที่ขึ้นฮอนขึ้นก่อนน่ะบอกว่าปลูกมันได้นะ
อ่าแล้ว
บอกว่าว่ามันปั่นยากวันปีลุงคนงานเขาซื้อปั่นมาใหม่แม่นะวนครั้งแรกปั่นไปแถวแถวอันมันนี้
อ่า อ่า
อ่ะแล้วพอคราวนี้อ่ะมัน มันอันนี้อ่ะพอเขาจะปั่นขึ้นนะเดี๋ยวแปลงนั่นนะพอพอปั่นเนี่ยมันลมไปที่ไปที่
อืม อืม
แต่พอหันมันปั่นแล้วก็เจ้ามันแปลงรวดจะเป็นพวกละ ปลูกหอม
อืมอากาศ
ไม่รู้
ป่ะ หนูหากำลังพ่นยาฮะ <laughs>
ต้นยาหอม
มาช้อปปิ้งซอซื้อผัก เล่นน้ำนี่ให้ใจม่วนเนาะตุ่มตุ่ม
เอออันเนี้ยน่าจะม่วน เนี่ยเย็นเย็น
เราห่อหน่อย
เอาอย่าง
ซอซื้อพักเอาพักอย่างเธอ
เอาอะไร
หมอว่าอะไรวะ
ฮะ
พอพอพัก
เล่นแบตกำเดียมได้ละ
ประกาศ
พักอะ
มันเป็นมีได้
ปุ่น
ว่าเขาเด็กเจ้าเราผมปลาบ่กะกาต้นนะ
อ๋อ อันนี้พี่กำลังปลูกอะ
กาจ้อนเด็ดหมดละของป้อมาดูนักขนาดอยากรู้ป่ะ ป้อมา ป้อมาอยากรู้ป่ะ
อ๋อเจ้า
กำลังนี้ก็มีอยากรู้มาแล้วปลูกวางไว้
มีอย่าง
แล้วก็หัวแน่นๆใหญ่ๆฮะ
แล้วป้าพันธุ์ไหนฮะ ป้าไปไหน
พี่ก็
อ๋อนี่เปิดจะแปลงไฟน้ำมาแถวเพกอะเนี่ย
อยากรู้ไปของป้อมา
ไปสักต้นนะ เอามานับ
กำลังดอกได้หมีแล้วเหลือ หัวน้อยๆนิด
เอาสักต้นสัก
มันเหมือนไง
ไอ้ไอ้นี่เปิดจะแปลงไฟมาถึงเพกอะ
ที่แก
เนี่ยเนี่ยลักเนี่ย
ได้ทกว่า อันหนาของป้อมา
ตัวมาพอเลย
เขาก็ช่วยเนี่ยค่ะเอาผงไว้เนี่ยค่ะ
เอาอย่าง อันตัวว่ารักอะไรยัง
ครับอยากทกไปของป้อมาเปยรู้ทุกเปยรู้
ลักกี่
ไม่ได้หักหนู
สองต้น นี่พี่กำลังออกแล้วฮะ
ปอละ
ฮะ
ปอละเบานัก๊
เอ
ปอเบานัก
คำเดียวลุงกันเลยนะมึง
เออเอาไปเอาไปปอมบอกปอกี่มได้ปอละ
ประกาศต้นที่ปลานี่มีกะ
อ๋อ
ของลูกไปประกาศจ้อนประพันเด็ดไปเจ้าหลัง
มี
อ๋อ
หืมเจ้า
เออปกติมันเลยคนเคย
เออวันนั้นหันแล้ววะน้องก็โอ้ที่บ้านมากินนะลูก
ว่าจะเอาไปแปลงผักกาดส้ม
ขาดต้นประกาศลองเกมปลา เข้าใจ
ออกกำลังกายกันแล้วอ่อนเหมือนตะกี้นี่ขาขามุมอันนี้ล่ะ มีแห้งล่ะ ใช่ไหม <laughs> โอ้โหวันนี้มาช้อปปิ้ง จนละอ่อนมาเอวห้างมามาตีกว่า <laughs>
แม่ลาเอาไปส่งไหน เนี่ยไปย่ำเปิ้น
นี่ อันนี้คือผักอย่างอันนี้กำลังกำลัง
อันนี้กะลำหัว อ๋อกำลังเข้าหัวจิลี่จะรอ ฮันฮัน <laughs>